จะไปเข้าห้องน้ำมาดูซิว่าผมเจออะไร โอ้โห มันไม่ไปไหนแล้วครับนี่ มันจะกระโดดใส่ผมไหมเนี่ย เอาละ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  ว่าเราเปิดไฟแฟลชใส่ เนื้อไปเลยเฮ้ย แม่งตกมาใส่นี่ไอ้เหี้ย มันโดนแสงไฟแล้วมันแสบตาครับมันมองไม่เห็น ถ้าใครกลัวตุ๊กแกนี่ไม่ต้องดูเลยนะครับ คนกลัวตุ๊กแกอย่าดูนะครับคลิปนี้ ขอเตือนไว้ก่อน มันอาจจะกระโดดใส่คุณก็ได้ ตอนนี้มันโดนไฟแฟลชโทรศัพท์ของผม มันก็เลยแบบไปไหนไม่ได้ น่าจะนิ่งไปเลยนะครับ ดูมันเกาะสิ โอ้ยสวยงามมาก ตุ๊กแกมาให้หวย กับแกมาให้เลข ตักโมมาให้เลข เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ไหนดูลายจุดเอาสิ บนหัวมีกี่จุดนับเอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 9 20 ข้างหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4ดูมันหันใจสิ ฟุบฟับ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  ยังมาดูหางสิ โอ้ย ทำไมมันนิ่งมันไม่ไปไหนเลยวะ มันตั้งใจจะมาหาวะ ดูตามันสิครับพี่น้อง ระยะห่างจากผมนี่ประมาณ จากมือผมนี่ประมาณ 20 เซน ถ้าโดดมาใส่นี่เลยแหละครับพี่น้อง โอ้โหอาหาแอะแหเลย โอ้ยดู action สวยมาก ถ้าสังเกตดูตามันเนี่ย มันแบบแสบตา มันกำลังจะหลับตาเลย มันหยีตาหยีตา เกาะให้แน่นๆนะน้องนะ อย่าเสดินมาฝั่งนี้นะน้อง น่าจะยาวประมาณ 30 เซนบวก ส่วนวัดรอบเอวน่าจะประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ 8 เซนขึ้นไป ส่วนตีนนี่ โอ้โห เหนียวหนึบ เริ่มหันซ้ายหันขวาแล้ว จะหาทางไปหรือเปล่า อ้าปากใส่กูซะเลยเว้ย ไหนดูปากสิ เหมือนจะหลับเลยอะ ดูสภาพเนี่ย ผมว่าหลับแน่ๆ ใครไม่เคยเห็นตุ๊กแกนอนหลับต้องดูคลิปนี้ โอ้ย โอ้ย มือสิหลุดแล้ว มือจะหลุดแล้วลูกพี่ มือจะหลุดแล้ว มือเหนียวๆ จะหลุดแล้ว บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตุ๊กแกมีกี่นิ้ว มานับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย ชิบหายแล้ว แฟตเบิร์ดพี่น้อง มาดูตุ๊กแกนอนหลับครับพี่น้อง ใครไม่เห็นตุ๊กแกนอนหลับ โอ้ย มันจะสบายแท้เนาะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ตัดชีวิต เมตตากรุณาต่อสัตว์ จำมาจากวิชาลูกเสือนะครับ ผมก็เลยอยู่กับพวกนี้ได้ มันก็เลยมาหาผม มาอยู่มาอาศัย โอ้ย หลับล่ะ หยีตา <laughs> สิหลับล่ะ มือหลุดซะเนาะ หลุด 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 งวย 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 หลับแท้ๆ หลับแท้ๆ จะมันคักเนาะ พอแล้วครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มใน EP ตุ๊กแกมาขอนอนด้วย